มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอเผยโควิดสายพันธุ์อังกฤษ หายแล้วติดเชื้อได้อีกนะคะ เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ มีผู้ใช้แพลตฟอร์มรายหนึ่งได้แชร์คลิป ในสถานกักตัวแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ขณะที่คุณหมอกำลังสื่อสารกับผู้ป่วยโควิด ที่เข้ารับการรักษาการกักตัว โดยระบุว่าจากที่ฟังหมอพูดก็คือเชื้อที่ติดตอนนี้ก็คือสายพันธุ์อังกฤษ ระยะการฟักตัวของสายพันธุ์ สองถึงเจ็ด วัน และโดยส่วนใหญ่ก็คือ สอง วันติดเชื้อ และมีภูมิ หก เดือน หลังจากนั้นมีโอกาสติดเชื้อใหม่นะคะ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยว่าไปเจอสายพันธุ์ใหม่อีกไหม บราซิล ออสเตรเลีย แล้วก็แอฟริกาค่ะ วิธีการรักษาคนที่ติดเชื้อก็คือนอนดูอาการไปครับ เหมือนเป็นไข้ธรรมดา เป็นอะไรก็ให้ยาแบบนั้น โดยส่วนใหญ่หลังจากมานอนที่โรงพยาบาลประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน เชื้อได้ตายแล้วหรือยัง ช่วงดูอาการ เจ็ด วันแรกถ้าไม่ทรุดตัวลงจากเดิม อาการทรงตัวหรือว่าดีขึ้น หายขาดแน่นอนครับ ร้ายแรงจริงๆก็คือสภาวะเชื้อลงปอด ซึ่งมีโอกาสแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น อาการแบบนี้ดูได้ไงก็คือไอหนักๆ ไอมีเลือดออก หายใจลึกๆไม่ได้ หายใจทุกครั้ง เจ็บหน้าอกทุกครั้ง นอกนั้นเป็นอาการของเชื้อซึ่งไม่ร้ายแรง ข้อแนะนำของหมอได้บอกไว้ว่าถ้าคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยง และกักตัวเองได้ให้กักตัวเองไปเลย สิบสี่ วัน ไม่พบปะอื่น เชื้อที่มีก็จะหายไป อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ